ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย FC โจดจอมเป็นจังไดมันแตกสามตัวคักแท้ว่าซั่น แตกสามเลยบ่เจ๊
เด้อค่ะ ปาดมีทุกช่องเลยบัดนี้
เออ
เพจปลอมก็เอาไปไลฟ์บ่ค่ะตอนนี้
แม่น
ว่าผู้ใดดังบ่ได้
จ้า
เจนงมาแห้ง
มันแตกสามตัวบ่เจ๊
มันแตกสามตัวเลยมาแห้ง
โอ้
เจ้าของเลขได้หลายบ่เจ๊
คันเพ้อมันออกไหม
บ่
จ้ะ
พี่สาวได้หลายบ่
พี่สาวเขาเจ้าได้เป็นเกือบล้านเด้ แต่ว่าเจ้าของนำบ่ได้ดอกเจ้าของเป็นผู้บอกจ้ะ
คันเจ๊น้องซื้อน่ะรุดโลดติ
แม่นงวดว่างานนี่เด้น้องซื้อนะเป็นไงสลบบ่
โอ้เขาห้ามเจ๊น้องซื้อ
แม่น
เลขมาแต่ไสก็จ้าคือแม่นจ้ะ
มาจากมุกดาหารพุ่นล่ะจ้ะ
เขาจังหวัดอะจ้า
เข้ามางวดนี้งวดที่เก้า
โอ
จ้ะบางหันนี่มันบาไปงวดหนึ่งแปดงวด
้ เออ
หลุดไปงวดหนึ่งแต่ว่าก็เขาเลขวิ่งเด้
เขาถือจักแสน
ถือ900,000บ่ฮอดล้านเด้
แปะ
8-9 แสนแม่นจ้ะ
ซื่อ
999,000
สามโตบ่เนาะขนาดสองโตมันก็ได้สองสามแสนเนาะ
โอ้
จ้ะ
เขาสิมาอีกมื้อใดล่ะกาว่า
โอ้ยกาวาติ
จ้า
เอาชั่วๆก่อนตะวันเพิ่นล่ะถามเราเบิ่งอยู่ว่าสิปล่อยจังใดหั่นนะสิสามตัวก่อนหรือสิสองตัวก่อน
ค่ะขอเบิ่งหลักฐานแน่จ้าผู้มาใหม่ก็มี
ต้องบอกแล้วว่าให้มาว่าติ เห็นบ่
<laughs>
ลอยออกเห็นบ่
เออ
สิว่าน้องคุย
เผลอแป๊บเดียว ออกอีหลีโอ้ยสามตัว
งวดนี้ได้หน่อยได้อจ้ะนี่ ได้หน่อยได้หน่อยกว่างวดที่แล้ว
พ่อ
แม่น
กว่างวดก่อนงวด
เลขหน่อยก็ทุกงวด
แม่
แม่น
แต่ว่า
สามตัวหางเดียว
นั่นล่ะถือแต่ผู้มีดวงกันยังว่า
แยกให้เห็นน้ำเนี่ยใส่ละตัวเขาสามตัวน่ะ
จ้ะ นี่เด้จ้ะ
บ่582 2852
มันออกอีหยัง
เต็มอาญะเลยยังวะ
โอ้เต็มอันเนี้ย
เขาคักคักเดี๋ยวเจ๊
นี่นะครับงวดที่ผ่านมา
ปานกำแคจ้ะนี่
การกำแขหยามือกากสัก
ปาดหยาเลย
สุเทียมแตกสอง
อันนี้คือ
งวดเก่า
วันที่หนึ่ง
จ้ะ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา เขาตามตัวโตดเนาะมันออกมันออก825หรือ852
สามตัว ออกไปหา
852
852
แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้สามตัวเม็ดเดียวเฮาหมุนอยู่แล้วแค่นั้น
แม่น งวดที่เราเพิ่นให้สองหางงวดนี้เพิ่นให้หางเดียวเอง
หน่อย
และเลขวิ่งนี่เพิ่นมันเข้าบ่เหรอสรุปแล้วงวดนี้
เข้าหลักร้อยไงเข้า
เข้าอยู่บ่ เลขวิ่งเพิ่นเข้าสู่งวด
อืม
จ้ะ
เพราะว่าวิ่งได้วิ่งก็ได้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
8
วิ่งแปดวิ่งหาวิ่งสองได้หมดนั่น
แม่นบ่ค่ะนั่นล่ะ
แม่นครับ
อันงวดที่แล้วน่ะเขาจะเลขวิ่งเนาะเลขคู่เลขสามเลขอันสามตัวบ่เข้างวดนี้เข้าเบิดซุอย่าง เขาเจ้าพากันอกหักหลายคนอยู่ตัวก็บ่ตามเนาะเพิ่นให้
อืมแม่นนะ
จ้าเพิ่นคัดเอาแต่ผู้มีดวงผู้ใดตามเจโน่ผู้นั้นล่ะสิได้จอบเอา
จอบโอ้ไก่แท้
เออคันอยากได้เงินล้านนั่น <laughs> อีหลีได้เนาะคันผู้มี
เออเนาะสามตัวก็แม่นซื้อน้ำด้วยเลย
จ้า
เอาบัดนี้งวดนี้เป็นยังไงบัดนี้เจนงวันที่16สิงหาเนี่ย
16สิงหานี่อยากให้รอก่อนจักหน่อยจ้ะให้เบิ่งดีๆก่อน
อืมมีแต่เล
เ
จ้า
ขมีแต่เลขฝันบ่
พิ่นบ่ทันได้ฟิวบ่ทันได้ฟิวมาบ่เดี๋ยวนี้
บ่ทันเอาฟิวมาจักโตเด้เดี๋ยวเนี้ย
เออ
เอามื้อนี้เฮาก็มาเกินไว้ท่า
จ้าผู้ที่อ่านน่ะเลขเพิ่นก็งึดอยู่ว่าเลขเพิ่นน่ะสิเข้าแต่สองตัวงวดนี้จั่งใดมาสามตัว
มาเมิดเลย
จ้าบัดงวดเพิ่นสิเฮ็ดบุญนั่นบ่เข้าแหม
อืม
มาหลอย แต่ว่าก็มีผู้เพิ่นอันโอนมาซอยเฮ็ดบุญอยู่
เฮ็ดบุญหยังเจ๊
งวดนี้เพราะว่า
เพิ่นเฮ็ดหยังสร้างหยัง
ก็คือเพิ่นบ่ได้สร้างหยังหรอกค่ะเพิ่นไปนั่งสมาธิไปเข้าวัดเข้าวาเพิ่นก็ซื้อน้ำซื้อนั่นซื้อนี่ไปถวายจั่งซี้นะ
อืม
อืมไปน้ำวัด
จ้าแต่ว่าก็สิบ่หลายคนดอกผู้ถูกนำนะพอมี มาเฮ็ดซอยจั่งซี้นะจ้ะ
บัดนี้คือว่าเจ๊นงฝัน
ฝันเกี่ยวกับรถคันที่ห้างอยู่นี่ล่ะ
จ้า
8103นี่ล่ะว่าคนขึ้นรถหลายหลาย แล้วอั่น คนนั่งในรถน่ะคือจั่งเป็นน้าผู้เสียไปที่ว่าเพิ่นอยู่มุกดาหารนั่นล่ะแล้วเพิ่นมาเทียมหน้าพ่อสอันน้าน้องอีกผู้หนึ่งน่ะแหม
อืมอืม
เว้าได้อยู่ดอกเนาะพ่อสวัสดิ์น่ะ
อืมอืมอืม
อืม
มาเทียมอันในความฝันน้องเห็นหน้าพ่อสวัสดิ์เป็นหน้าเป็นผู้เมียเลาน่ะแหมมาสิงร่างเลาอยู่นะ
อืม
น้องก็คิดอยู่ว่าบ่แม่นเลขสิเข้าบ่หรือจั่งใดแต่ว่าทะเบียนรถมันยังบ่มางวดนี้ก็อยากให้ สิติดไว้ลองเบิ่งจ้ะแต่ว่ายังบ่ทันชัวร์ปานใดอะนะ
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้เป็นความฝันของเจโน่
จ้าความฝันของน้องก็
จ้ะ
8103เลขรถผู้ใดสิแล่นไปตำลาวก็ลองแล่นไปเบิ่งก็ได้แต่ว่าเลขลับมุกดาหารน่ะถ้าเอาชัวร์ๆก่อนเนาะค่ะเนาะ
อืมเขียนใส่ให้แน่ทะเบียนรถมันสิลืม
เขียนไว้แล้ว
ก็คือล่อแม่นบ่ค่ะรับมุกดาหาร
ค่ะรอก่อนเด้อค่ะลับมุกดาหาร คันดังหลายมันก็บ่เข้าจั่งซั้นแหล้ว น้องว่า บัดนี้ก็คือ รู้แล้วนั่นอย่าบอกผู้ใดผู้ใดเห็นคลิปอยู่นี่
อืม
หืม
อืม
รู้แล้วมิดไว้อย่าปาก
อืมอย่าปากอย่าปากอักเอาเลยติ
อย่าปากแรง
อักเอาแต่
เจ้
น้องบอกไว้ล่วงหน้าคันเลขลับมุกดาหารมานั่นได้ปุ๊บเรา
ฮะ
ไปซื้อโลด
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ไปดึงไว้
ลอตเตอรี่ เขามาปุ๊บบ่
อืม
แม่นอย่าไปบอกว่าอุ้ยได้มาตัวนั้นตัวนี้เด้ออย่าว่า
เฮ็ดจังได
อืม
สิบ่ทัน
ซั่น
ให้เอาซื้อเอาซะก่อน
เขียนใส่ถุงส่งเขียนใส่กระเป๋าแล้วไปซื้อเลย
เอาอิ่มๆซะก่อนเจ้าของน่ะ
แม่นจ้ะ เอาอีก
อันนี้บอกแอดมินมันบ่
อย่า
<laughs> บอก
คือ
ปากอย่าปาก
เบิด
จะคือน้องลิตาที่สวนให้บ่ซื้อ
เออ
อย่าปาก
วันนี้คือเป็นแนวนี้คือมีแต่ผู้บอกให้แอดมินซื้อเนาะบัด
จ้ะ
สงสัยเราจะรวย
เออให้แอดมินอยู่นี่รวยเบิดซุคนล่ะ
สาธุ
จ้า
สาธุ
เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
หาเห็นอีกอาทิตย์หนึงนี่ก็ฟ้าวบ่ได้มันเหมิดก่อน
เออมันเบิดก่อน
ต้องเข้ามาเบิ่งเร็วๆ
อย่าปากแห้งเด้อ จ้าอันนี้เอาความฝันไปก่อนแต่ว่ามันสิแน่นอนบ่แน่นอนอีกจังหนึ่งเด้อ
จ้า ฝันเอา ไปตำลาวได้
จ้าไปตำลาวได้
ค่ะส่วนมากช่องเจนงนี่สิมักตำลาวแม่นบ่จ้า
ค่ะ
เลขฝัน
เลขฝันจ้ะ
ทะเบียนรถ
ค่ะ คือน้องว่าอันโอ๊ยคือบ่มีเงินซ่อมแท้เนาะรถคันนี้
อย่าเอามือปิดเบอร์โทรค่ะ
คันถูกงวดนี้นั่น พอสิได้ซ่อมแหน่ซั้นดอกบ่แม่นสิออกบ่คือฝันเกี่ยว
เจ้าของบ่ได้ซื้อเนาะหวนเสียดายเนาะ
โอ๊ยคันน้องซื้อเลขลับมุกดาหารสิบ่ออกเดะ
บ่โอ้
ผู้ให้อย่าซื้อ
มันซื้อบ่หมานบ่คือบอกเขา
จ้า
มันผิดสโนตัว
เอาแยกมาเนี่ย
อืมแม่นอยู่ดอก
ผู้ให้บ่ซื้อ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนี่บ่ฮั่นนี่แม่นรับมุกดาหารนะครับรับอุดร
หรือให้น้องซื้อลองเบิ่งบ่งวดนี้
รับตำลาวติ
รับ
<laughs> รับตำลาวนะคะรับอุดร
รับมุกดาหารต้องรอ
เจ๊นงปล่อยอันนี้ไปซิมเลยครับ
บ่ต้องซื้อดอกให้มันออกซะ
เพิ่นว่าไปอันโอ๊ยรับมุกดาหารดังหลายว่าซั่นไปตลาดเพิ่นไปได้มาจากฝั่งลาวพู้นน่ะเลขน่ะเพิ่นว่า
เจ เออ ดังฮอดทั่วตลาดเด้เจ
พ่อไปทางนั้นบัดนี้
จ้า
พอแล้วไปทางนั้นเลยครับ
ไปแยกไปทางพุ่น
มาบาดนี้ทางนี้ รอนานแล้ว
โอ้อันนี้ฝันเกี่ยวรถ
จ้าฝันเกี่ยวกับรถ
อันนี้ไปได้ทั้งไทยทั้งลาว
จ้าไปลาวก่อนก็ได้เพราะว่าไทยซั่วสิมาเนาะ
แต่ว่า แม่นจ้ะ
อืมให้รอไว้ก่อนไทยก็ได้
จ้า
พิมพ์รอรับมุกดาหารนะคะ เดี๋ยวเจ๊นง ตามให้มันชัดเจนแจ่มแจ้งก่อน จังสิสามารถ เอามาบอกได้
อันนี้ไปตำลาวตำไทยเนาะ8103คันมุกดาหารมาเฮ็ดจังไดก็เจ้
จ้า อย่าปาก
เฮ็ดจังได
อย่าปากอย่าปากนะมุกดาหารมาน่ะ
อุ้ย แม่นบ่
เขียนใส่แล้วกระเป๋าแล้วไปเลยไปซื้อผู้ใดถามว่าไปไสเจ้าสิไปหยังอุ้ยข้อยไปธุระก่อนจั่งเบิดเจ้าอย่าฟ้าวมาถามข้อยนะ
อย่าปากติ
ได้สมใจแล้วค่อยบอก
<laughs> จ้า
ได้สมใจแล้ว
มัน
มันสิเต็มก่อนดิ
ค่อยบอกว่าซะ
ขอคืองวดก่อนเด้อเม็ดเดียวสั่นเด้อจ้ะโอเคบ่
เบิ่งก่อน <laughs> บ่แต่ว่าบ่ได้บ่หลายดอกอีหลี
เอาบ่หลายดอกอัน
จ้า
รอเขาส่งมาก่อนเนาะ
แม่น
พิมพ์รอ
จ้ะ
พิมพ์รอรับมุกดาหารจากเจ๊นง
คันหลายมันก็ เปลืองงบเนาะมันหลายมัน
ค่ะ
แม่นค่ะ
หลายซื่อเอา